ณวัฒน์ฝากถึงตูนบอดี้สแลมโครงการก้าวเพื่อน้องปีที่สอง จากประเด็นของตูนบอดี้สแลมฟิตร่างกายเตรียมวิ่งอีกครั้งเพื่อระดมเงินในโครงการก้าวเพื่อน้องปีที่สอง Virtual Run หนึ่งร้อยเก้า คำขอบพระคุณ รายได้มอบเป็นทุนการศึกษาให้เด็กยากจน หนึ่งร้อยเก้า ราย เพื่อหาทุนการศึกษาให้กับน้องๆ เป็นการวิ่งสานต่อจากก้าวเพื่อน้อง Virtual Run ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามนอกจากกระแสชื่นชมแล้ว แต่ก็มีชาวเน็ตหลายคนไม่เห็นด้วยอย่างมาก ที่บอกกันว่าควรเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ซึ่งเรื่องนี้ทางณวัฒน์ อิสรไกรศีล ประธานและผู้ก่อตั้ง Miss Grand International โพสต์ข้อความถึงตูนบอดี้สแลม ผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยระบุว่าการช่วยเหลือเป็นสิ่งที่ดี แต่หน้าที่การช่วยเหลือและการพัฒนาการศึกษา เป็นหน้าที่ของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการ เพราะได้งบประมาณจากภาษีของพวกเราไปปีละมหาศาลงบประมาณที่ได้ไปไหนหมดครับ และที่สำคัญน้องในประเทศไทยที่ลำบาก ไม่ได้มีเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้า คน แต่ลำบากกันหลายสิบล้านคน ถ้าอยากจะช่วย ช่วยเดินไปบอกนายก และรัฐมนตรีกระทรวงศึกษา ให้พัฒนาการศึกษา และให้โอกาสการศึกษาแก่คนอย่างทั่วถึงจะดีกว่าครับ เพราะถ้ารัฐบาลไม่ช่วยเหลือ ต่อให้วิ่งอีก หนึ่งร้อย รอบ ผลลัพธ์ก็ยังคงเท่าเดิม ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม